ลุงตู่นอกใจประชาชน ปันใจให้ตำรวจ 100% เลื่อนกฎหมายป้องกันทรมาน นายกถูก 'หลอก' ให้ออกพรก.โดยมิชอบเลื่อนการใช้มาตราสำคัญพรบ.ป้องกันการทรมาน เป้าหมายแท้จริงของตำรวจผู้ใหญ่ชั้นนายพลทั้งในและนอกราชการที่อยู่เบื้องหลังการเสนอเลื่อนการใช้บางมาตราก็คือไม่ต้องการให้ใช้มาตรา 22 วรรค 2 เป็นสำคัญเพราะวรรค 2 ของมาตรา 22 ได้บัญญัติให้ผู้รับผิดชอบการจับต้องรายงานการจับให้นายอำเภอและอัยการทราบทันทีมีข้อมูลรายละเอียดตามที่กฎหมายกำหนดถือเป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายนี้ที่มีผลในการป้องกันการทำร้ายและการละเมิดบุคคลหลังถูกจับมากที่สุดพันตำรวจเอกวิรุธชี้งานนี้นายกถูก 'หลอก' ให้ออกพรก.โดยมิชอบเลื่อนใช้มาตราสำคัญของพรบ.ป้องกันการทรมานการจับคนเรียกค่าไถ่ส่งส่วยตำรวจผู้ใหญ่จึงยังทำได้เหมือนเดิมจากกรณีที่ครม.มีมติเห็นชอบร่างพระราชกำหนดหรือพรก.แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติหรือพรบ.ป้องกันและการปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพุทธศักราช 2565 ซึ่งเดิมก็จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 โดยให้ขยายกำหนดเวลาการมีผลบังคับใช้ของมาตรา 22-25 ซึ่งเป็นมาตราที่สำคัญออกไปเป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2566 พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิ์บุตรอดีตรองผู้บังคับการตำรวจจเรตำรวจเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสบยท.และอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบ.ป้องกันและการปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายสภาผู้แทนราษฎรผู้ที่มีบทบาทสำคัญคนหนึ่งในการร่วมผลักดันกฎหมายฉบับนี้ได้เปิดเผยในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่านับเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่นายกรัฐมนตรีได้ใช้อำนาจฝ่ายบริหารออกพระราชกำหนดตัดอำนาจนิติบัญญัติโดยให้เลื่อนการใช้พรบ.ป้องกันและการทรมาน 4 มาตราที่สำคัญออกไปตามที่ผบ.ตร.เสนอผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วด้วยข้ออ้างว่ากล้องบันทึกภาพเสียงของบุคลากรตำรวจยังไม่พร้อมต้องตั้งงบประมาณจัดซื้อจำนวน 170,000 ชุดรวมเป็นเงินกว่า 3,500 ล้านบาทนั้นถือเป็นเรื่องเข้าใจผิดและเป็นการให้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องต่อนายกรัฐมนตรีนำไปสู่ความหลงผิดและออกพรก.เลื่อนการใช้กฎหมายดังกล่าวออกไปโดยมิชอบเพราะข้อเท็จจริงไม่จำเป็นต้องซื้อกล้องจำนวนมากมายขนาดนั้นเพียงซื้อไว้เป็นอุปกรณ์ประจำหน่วยให้ตำรวจผู้มีหน้าที่จับกุมไม่ว่าจะเป็นสายตรวจหรือตำรวจฝ่ายสืบสวนหมุนเวียนเบิกไปใช้เมื่อเวลาเข้าเวรเท่านั้นจะซื้อไปทำไมมากมายโดยไม่จำเป็นสิ้นเปลืองภาษีของประชาชนอย่างมากก็ซื้อเพิ่มจากที่มีอยู่แล้ว 90% ไม่เกิน 30,000 ชุดใช้เงินแค่ระดับ100 ล้านบาทเท่านั้นเป้าหมายที่แท้จริงของตำรวจผู้ใหญ่นายพลทั้งในและนอกราชการที่อยู่เบื้องหลังการเสนอเลื่อนใช้บางมาตรานั้นก็คือไม่ต้องการให้ใช้มาตรา 22 วรรค 2 เป็นสำคัญ เพราะวรรค 2 ของมาตรา 22 ได้บัญญัติให้ผู้รับผิดชอบการจับต้องรายงานการจับให้นายอำเภอและอัยการทราบทันที มีข้อมูลรายละเอียดตามที่กฎหมายกำหนด ถือเป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายนี้ที่มีผลในการป้องกันการทำร้ายและการละเมิดบุคคลหลังถูกจับมากที่สุด ถ้ากฎหมายใช้บังคับทุกมาตราอย่างสมบูรณ์ การนำตัวผู้ถูกจับไปควบคุมไว้ในที่ลึกลับเพื่อเค้นข้อมูลหรือต่อรองแลกเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ต่างๆ แล้วปล่อยตัวไปโดยนำเงินหรือทรัพย์สินที่ได้ไปส่งส่วยให้ตำรวจผู้ใหญ่เช่นที่เคยเป็นอยู่ในปัจจุบันจะไม่สามารถกระทำได้อีกต่อไปนี่คือเป้าหมายสำคัญเบื้องหลังการเสนอต่อนายกให้ออกพรก.เลื่อนการใช้กฎหมายฉบับนี้ออกไปถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ทั้งที่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 172 เนื่องจากไม่ใช่กรณีเกี่ยวกับความมั่นคงหรือความปลอดภัยของประเทศที่ฉุกเฉินไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้พันตำรวจเอกวิรุตม์กล่าวสืบจากข่าวรายงาน